สวัสดีครับวันนี้พบกับทีมนะครับวันนี้ผมมีอะไรมา ให้ดูกันนะครับเป็นเจ้าตัว danbo นะครับ ซึ่งผมได้เจ้าตัวนี้มาจากอินเทอร์เน็ตนะครับแล้วก็ลองมาตัดดูนะครับ เป็น ตุ๊กตาที่สามารถที่จะหมุนหัวได้นะครับ แล้วก็ กระดิกแขนได้อย่างนี้นะครับ นี่ แล้วก็ เดินได้หน่อยๆ <laughs> ตั้งได้ครับตั้งอย่างนี้นะครับ สำหรับใครที่อยากได้นะครับก็ โหลด <coughs> ขอไปครับโหลดได้ตามลิงก์ล่างของคลิปนี้เลยนะครับเพราะว่า ผมรู้สึกว่ามันสวยดีนะครับมัน นะ ถ้าใครชอบแบบแนวนี้ก็สามารถโหลดไปตัดลองดูได้ครับผมตัด ตัวนี้มาก็2วันนะครับ เนี่ย2วันได้แค่นี้แหละ นะฮะ เนี่ยครับรูปร่างก็จะประมาณนี้นะครับ ตัวนี้ก็คือผม กำลังใช้Blender นะครับในการ ลองสร้างโมเดลดูครับว่า หน้าด้านหลังมันเป็นยังไงนะครับ นี่ครับ ผมก็ว่าจะมาตกแต่งอีกสักตัวหนึ่งอยู่นะครับถ้าว่างๆนะครับ รู้สึกว่าดูดีครับสวยดีนะครับ อันนี้ก็คือ ต้นแบบของผมที่ผมทำออกมาแล้วนะครับ ก็ลองไปตัดดูนะครับก็คือผมใช้กระดาษปอน กระดาษปอน A4 นะครับ2แผ่นนะครับ และใต้คลิป ลิงก์โหลดเนี่ยมันจะมี ตัวที่ผมให้ไปเนี่ยใต้ลิงก์เนี่ยก็คือมันจะมีวิธีทำอยู่ครับแต่ว่าเป็นภาษาอังกฤษ ผมก็ตัด ดูตัวเลขมันนะครับ ก็ได้ตัวนี้มานะครับ เวลาตัดนะครับก็ ตัดตาม ขั้นตอนที่เขาบอกครับถ้าคุณตัดออกมาหมดเลยมันจะ สับสนนะครับ ถ้าหากว่าสนใจก็โหลดไปตัดเล่นๆได้ครับวันเสาร์อาทิตย์ก็ตัดเล่นได้ครับอุ้ย เสาร์อาทิตย์ก็วันเสาร์เริ่มทำวันอาทิตย์ก็เสร็จพอดีครับเพราะว่ามัน ใช้เวลานานนะครับ โอ้ <laughs> มันล้มนะเพราะว่า มันโดนพัดลม <laughs> โอเคครับ <coughs> ถ้าใคร อยากได้ก็ไปตัดดูนะครับ ไม่โดนพัดลม นะครับตัวนี้นะครับ กด render นะครับก็จะประมาณนี้นะครับ ถ้าใครอยากได้ก็โหลดได้นะครับโอเค นุ่งนิ่งนุ่งนิ่งบ๊ายบาย